ทำไมทุเรียนใบมันเหี่ยวมันไม่สดนะครับมีคำถามจากทางบ้านมานะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยสูตรต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงใบเพสลาดนะครับ เห็นไหมใบเขาอ่อน ถ่ายตอน 10 โมงเช้านะครับ แดดก็กำลังจ้าๆเห็นไหมฮะ เนี่ยใบจะมีเหมือนใบเหี่ยวเนาะ หลายคนก็ตกใจใส่ ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวไม่ตอบนะครับ มาดู อันนี้เลี้ยงแดดไว้เห็นชัดเลยเห็นไหม ใบนี้เขาสดนะ แต่ก่อนใบนี้ครับ เห็นไหมเห็นไหมพัฒนาการ ก็อันนี้ก็มีแบบ ใบตกๆบ้าง คือใบเขายังต้องการการสะสมอาหารอยู่นะครับ ช่วงใบเพสลาดใบอ่อนเนี่ย ก็ให้เขาสะสมอาหารไปนะครับ เนี่ย แต่ก่อนมันก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ก็ อันนี้เลี้ยงแดดไว้ก็พ่นปุ๋ยทางใบได้ใส่ปุ๋ยทางดินก็3-4 เม็ด เดี๋ยวเขาสะสมอาหารพอนะครับ ใบเขาจะแข็งแบบนี้เอง ไม่ต้องตกใจนะครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็ใบแข็งเนี่ย หลายคนก็โอ้ตีโพยตีพายนะครับ <laughs> เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากครับเนาะให้เขาสะสมอาหารก่อน สะสมอาหารครบ สะสมอาหารพอใบเขาจะแข็งตั้งเองนะครับ